สวัสดีค่ะเด็กๆ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ วันนี้นะคะพี่บัวก็มีของมาแจกอีกแล้วนะคะ ด้วยกิจกรรมรับวันฮาโลวีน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 นะคะ ก็ให้น้องๆพิมพ์ คำตอบใต้ YouTube นี้เหมือนเดิมนะคะ ใต้คลิปนี้ว่าน้องๆคิดว่าผีอะไรที่น่ากลัวสำหรับน้องๆนะคะ เอาแบบน่ากลัวสุดๆเลยนะ แล้วก็เขียนบรรยายมานิดนึงว่าเพราะอะไรนะคะ ผีไหนที่น่ากลัว ก็รับรางวัลนะคะ รางวัลที่1เป็นสกุชชี่เมโลดี้สีนี้นะคะ สโลว์ด้วย สโลว์ด้วย นี่ ค่ะ รางวัลที่2เป็นกระเป๋า ใบใหญ่ด้วยนะ น่ารักมาก นุ่มด้วย เนี่ย มีซิปทั้ง2อัน นะคะ รางวัลที่3นะคะ เป็นแหวนเป็ด แหวนเป็ดไม่ธรรมดานะ เป็นเป็ด เป็ดบีบแรงๆ บีบแรงๆ นี่ แรงๆ มีไฟด้วย มีไฟด้วย ใครอยากได้รางวัลไหนนะคะ ก็คอมเมนต์คำตอบนะคะ ใต้คลิปนี้เลยว่าผีไหนน่ากลัวที่สุดสำหรับน้องๆ พร้อม คำอธิบายนิดนึงนะคะ ก็ประกาศผลเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม บ๊ายบาย